สวัสดีครับ สวัสดีครับผม สวัสดีพ่อแม่พี่น้อง ทุกคนทางช่อง YouTube แล้วก็สวัสดีพ่อแม่พี่น้อง ทุกคนที่มารับชมคลิปนี้นะครับ แล้วก็สวัสดีพ่อแม่พี่น้อง ทุกคนทางกทม แล้วก็ทางภาคอีสานนำครับ กะมื้อนี้เลิกงานเนาะพี่น้อง เลิกงานก็เลิกงาน ก็เลยว่าคิดว่ามาหาถ่ายคลิปให้พี่น้องเบิ่งดีกว่า ก็เลิกงาน 5 โมงพี่น้อง ก็มื้อนี้สิมาใส่เบ็ดให้เบิ่ง ก็เลิกงานตั้งแต่ 5 โมง แต่ว่าหม่องที่ผมสิใส่นี่ มันอยู่ใกล้กับหม่องผมเฮ็ดงานเนาะพี่น้อง ก็เลยมาค่ำแน่ ตอนนี้ก็เวลาเกือบทุ่มหนึ่งแล้วพี่น้อง ก็พอดีมาหาเหยื่อนำครับ ก็เลยใส่ค่ำก็หาเหยื่อเขียดนี่ครับ เพราะว่าเขียดเฮาต้องเยี่ยงยามคืนยามค่ำเนาะพี่น้อง ก็เดี๋ยว
น้ำมันใสเลย
ก็ไม้ก็เป็นไม้คลองเนาะพี่น้อง เดี๋ยวถ่ายยามคืนมันบ่เห็น เดี๋ยวสิไปถ่ายตอนใส่เบิ่งเนาะพี่น้อง ก็ก่อนสิไปเบิ่งสิไปใส่ก็ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ผมแหน่เด้อครับ ฝากกดกระดิ่งแจ้งเตือน ฝากเป็นกำลังใจกับลูกอีสานบ้านเฮามาหากินผัดกินทางไกลเนาะพี่น้อง มาเฮ็ดงานก็หาอยู่หากินแบบนี้แหละพี่น้องพอได้อยู่ได้กินเนาะครับ ก็ไปครับเดี๋ยวสิไปใส่ให้เบิ่ง กับไม้ก็เป็นไม้เดิมเฮาที่ได้ปลาไปหลายแหละพี่น้อง ไปครับไปเบิ่งครับ ไปครับผม ไปครับ มาครับพี่น้องมาครับก่อนสิไปใส่กะเดี๋ยวให้พี่เพิ่นเกี่ยวให้เบิ่งเนาะพี่น้อง นี่ครับ เกี่ยวสันหลังมันแบบนี้พี่น้องกะมากับพี่แล้วก็กับน้องเนาะครับ ไปครับกับไม้สิใส่ก็เป็นแบบนี้แหละพี่น้อง เป็นของเก่าที่เฮาได้ปลาไปเนาะครับ มาครับเดี๋ยวพี่เพิ่นใส่มึง
พี่โตกันเนาะ
กับวิธีการใส่ก็ใส่มันลอยเหนือผิวน้ำเนาะครับเกี่ยวเหยื่อกับวิธีการเกี่ยวเหยื่อกับเหนี่ยวไปเกี่ยว หมองสันหลังมันโค้งสันหลังมัน จังมันสิบ่ตายแหละครับมันสิดิ้นได้ง่ายพี่น้องคันเกี่ยวขามันนี่มันตายมันเจ็บมันบ่ดิ้นนี่นะครับ
ดำเลย
นี่ครับพี่น้องมันก็สิดิ้นจังซี่ครับ ติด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 แบบนี้ครับ เห็นบ่ครับพี่น้องคันปลาเห็นก็ สวบปั๊บนะครับ ไปครับเดี๋ยวผมไปใส่ให้มึงอีกหลังหนึงนะครับพี่น้องไม้ก็เป็นคลองไปนี่แหละครับ เนี่ยเห็นมันอ้อพี่น้องเลยกลางคืน นั่นครับผม เหยื่อมันก็สิดิ้นแป๊ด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 แบบนั้นแหละครับ ไปครับเดี๋ยวไปใส่อีกหลังหนึ่งให้มึงเนาะพี่น้อง ไปครับผมไปครับ มาครับพี่น้องหลังที่สอง ก็เลยจากหลังแรกมาประมาณ20 เมตรได้พี่น้องกันนี่ครับวิธีการเสียบแบบนี้แหละครับพอเสียบคู่หลังมันปุ๊บขามันก็ตีจังซี่พี่น้อง นี่ครับดิ้นปิ๊ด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 คันเฮาเกี่ยวขามันมันก็เจ็บมันสิบ่ดิ้นเนาะพี่น้อง ก็ เกี่ยวกับวิธีการเกี่ยวก็ง่ายๆครับ นั่นครับ พอไปเห็นแล้วก็มาสวบ ก็ เดี๋ยวผมขออนุญาตใส่ไปก่อนนะครับกับเบ็ดเอามา20หลังกับเหยื่อเขียดเดี๋ยวเฮา ก็สักประมาณสัก3-4ทุ่มเดี๋ยวผมสิมาลุ้นให้มึงว่า มันสิมีปลาหยังกินมันเนาะครับแต่ที่แน่ๆนี่ ปลาคอปลาช่อนนี่บ่พลาดดอกพี่น้อง ไปครับเดี๋ยวผมขออนุญาตไปใส่ก่อนเนาะครับ เดี๋ยวคอยมาลุ้นกันตอน4 ทุ่มเนาะพี่น้อง ไปครับผมไปครับ มาครับ ก็ตอนนี้เวลา 4 ทุ่มแล้วเนาะพี่น้อง ก็เดี๋ยวผมสิพามาลุ้นเบ็ดครับ หลังแรกก็เหยื่อหมดเลยพี่น้อง นั่นครับผม มันตีอยู่ครับ แต่ว่าเหยื่อหมด เดี๋ยวจะให้น้องเพิ่นเปลี่ยนเหยื่อใหม่ เดี๋ยวเราไปลุ้นหลังต่อไปกันครับ เดี๋ยวน้องตัวนี้เพิ่นสิเปลี่ยนเหยื่อใหม่ ตัวใดหมดก็สิเปลี่ยนไว้จังซี่แหละครับ เดี๋ยวมื้อเช้า เดี๋ยวผมสิพามาลุ้นใหม่เนาะครับ ไปครับ ไปลุ้นหลังกันต่อไปกันต่อครับ ไปครับ มาครับพี่น้อง หลังที่สองเหยื่อยังคือเก่าครับนะครับ ฝนเริ่มตกแล้วครับพี่น้องเอ้ย ก็เดี๋ยวหลังใดถืกผมสิถ่ายให้เบิ่งเนาะครับ ฝนเริ่มลงเม็ดละ ปอแปะปอแปะแล้วครับ หลังที่สองก็เหยื่อยัง ไปครับ ไปลุ้นหลังต่อไปกันต่อ คันมันถืกผมสิถ่ายให้เบิ่งเนาะครับ หลังนี้เหยื่อยังครับ ไปครับ ไปลุ้นหลังต่อไปกันต่อครับ ไปครับผม ไปครับ มาครับพี่น้อง ยามมา 10 กว่าหลังละ เหยื่อยังคือเก่าครับนั่นครับ ปลาบ่ตีเลย ฝนก็เริ่มตกแล้วพี่น้องเอ้ย ลงเม็ดแล้วครับ เริ่มเปียกแล้วครับ ไปครับ เดี๋ยวไปลุ้นหลังต่อไปกันต่อ ก็เหลือประมาณ 10 กว่าหลังน่าสิได้พี่น้อง ไปครับ ไปลุ้นต่อไปกันต่อครับ ไปครับผม ไปครับ มาครับพี่น้องเอ้ย เกือบหลังสุดท้าย นี่ครับ ตะขอหักครับ นี่ครับผม น่าสิปลาโดแหละครับ ปลาชะโดพี่น้องเอ้ย เล่นเขียดล่ะ ตะขอหักเลยครับ ไปครับ เหลือประมาณสามสี่หลังสุดท้าย เดี๋ยวเราไปลุ้นนำกันต่อ ไปครับผม ไปครับ มาครับพี่น้อง หลังสุดท้ายแล้วครับ เหยื่อหมดครับ กำลังเปลี่ยนเหยื่อ ก็บ่ถืกเลยครับ ค่ำนี้ เดี๋ยวเฮามื้อเช้าค่อยมาลุ้นกันต่อเนาะพี่น้อง ยามเช้า ก็มีตะขอหักหลังหนึ่ง แล้วก็มีตัวตีแหน่ที่ผมบ่ได้ถ่ายให้เบิ่งเนาะครับ ก็เดี๋ยวมื้อเช้าค่อยมาลุ้นนำกันเนาะพี่น้อง ก็ผลงานคืนนี้บ่มีเลย ฟาวเลยครับพี่น้อง เดี๋ยวมื้อเช้าเฮาค่อยมาลุ้นนำกันเนาะครับ ก็ยามเช้าเดี๋ยวผมสิพามาลุ้นใหม่ ก็ค่ำนี้ก็ไว้ส่ำนี้ก่อนเนาะครับพี่น้อง เดี๋ยวมื้อเช้าค่อยมาลุ้นนำกันครับ ไปครับ สวัสดีครับ สวัสดีครับผม สวัสดีพ่อแม่พี่น้องยามเช้าๆ เนาะครับ ทาง กทม. ก็มื้อนี้สิพามาลุ้นเบ็ดครับพี่น้อง ลุ้นเบ็ดในคลองทะหลังที่เราใส่ไว้เมื่อวาน ใส่ไว้เมื่อวาน 20 หลังเนาะครับ แล้วก็ใส่เป็นเหยื่อเขียดพี่น้อง เดี๋ยวเราไปลุ้นนำกันครับเช้านี้ เมื่อคืนบ่มีผลงานให้พี่น้องเบิ่งเลยครับ ก็เดี๋ยวเช้านี้เราไปลุ้นนำกันว่ามันจะมีผลงานให้เบิ่งบ่ ไปครับผม ไปครับ มาครับพี่น้อง หลังแรกกับพุ้นครับ เขียดติดป่าพี่น้องเอ้ย เขียดติดต้นไม้ พอมันตีแล้วก็มัน อันนี้ครับ มันดึง บ่ถืกซ้ำครับหลังแรก ไปครับ เดี๋ยวเราไปลุ้นนำกันต่อ หลังแรกก็บ่ฟ้าว บ่ถืกซ้ำ ฟ้าวซ้ำพี่น้องเอ้ย ไปครับ ไปลุ้นหลังต่อไปกันต่อครับ ไปครับผม ไปครับ มาครับพี่น้อง หลังที่สองก็เหยื่อยังคือเก่านะครับ บ่ตีเบ็ดเลยครับพี่น้องเอ้ย นะครับ เหยื่อยังคือเก่าครับ ไปครับ เดี๋ยวเราไปลุ้นนำกันต่อ ก็เดี๋ยวสิพาลุ้นไปก่อน เดี๋ยวผมสิมาเก็บทีหลังเนาะครับเบ็ด แต่เขียดมันบ่ตายก็สิปล่อยมัน ปล่อยมันก็บ่ตายเด้อครับพี่น้องเขียด ไปครับ เดี๋ยวเราไปลุ้นนำกันต่อ พู้น ไปทางพุ้นเนาะครับ เป็นคลองยาวไปพุ้น ไปลุ้นนำกันต่อครับ ไปครับผม ไปครับ มาครับพี่น้อง หลังนี้ก็เหยื่อยังคือเก่าเนาะครับ ปลาบ่ตีเลยพี่น้องเอ้ย เช้านี้ก็ยามมา 10 กว่าหลังแล้วพี่น้อง กับไม้ก็เป็นคลองแบบนี้ครับ ไปครับ เดี๋ยวเราไปลุ้นนำกันต่อ สิมีผลงานให้พี่น้องเบิ่งบ่เนาะเช้านี้ครับ ไปครับผม ไปลุ้นนำกันต่อครับ ไปครับ มาครับพี่น้องเอ้ย นี่ครับ นี่ เอาแล้ว เหยื่อเขียดเฮา พอดีน้องเพิ่นย่างก่อน เพิ่นย่างมาก่อน เพิ่นบอกเนาะพี่น้อง ถืกแล้วพี่ ถืกแล้ว นี่ครับผม เบิ่งพี่น้อง หยบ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  เดี๋ยวให้น้องเพิ่นดึงขึ้นให้เบิ่งนะครับ ดึงขึ้นเลยปุ๊บ อู้ ได้การ ใส่สวยอีกแล้วครับ อู้ นี่ครับ ส่ำแขนอีกแล้ว อู้ พี่น้อง เล่นเขียดอีกแล้วครับ นี่แหละครับ เหยื่อเขียดบ่พลาดเลยเด้อครับ พี่น้องเอ้ย คันปลาค่อ ใส่สวยครับ อู้ ได้การอีกแล้วพี่น้อง ไปครับ เดี๋ยวผมขออนุญาตเก็บก่อน กะเฮายามมาหลายเติบแล้วพี่น้องเอ้ย 10 กว่าหลังล่ะ กันนี้ครับ บรรยากาศก็เป็นคลองแบบนี้เลยพี่น้อง บรรยากาศคลองแถวไซเนาะครับ ไม้แถวไซ ไปครับ ไปลุ้นนำกันต่อ ฝั่งพุ้นเนาะพี่น้อง ไปครับผม ไปครับ มาครับพี่น้อง มาครับ หลังนี้ก็เหยื่อหมดเนาะครับ หอยเชอรี่ก็หลายๆ เด้อพี่น้อง ผู้ใดมักกินนี่ โอ้ คักเลยพี่น้องคลองนี่ ไปครับผม เดี๋ยวเราไปลุ้นนำกันต่อ โอ้ ทางหกทางพุ้นแหละครับ เป็นคลองยาวไปพุ้น เหลืออีกสองหลังเนาะพี่น้อง สองหลังสุดท้าย ไปครับผม ไปลุ้นนำกันครับ ไปครับ มาครับพี่น้อง มาครับผม หลังนี้ได้การอีกแล้วพี่น้อง เหยื่อเขียด เดี๋ยวผมใส่มึงครับ นี่ อู้ พุ่มพำ พุ่มพำ เห็นบ่ครับนะ นี่ เหยื่อเขียดได้การนี่แหละพี่น้องเอ้ย นี่แหละครับ มาครับ เดี๋ยวผมเอาขึ้นให้มึง อู้ ใส่บ่ใหญ่ครับ แต่สวยอยู่ ใส่ได้การอยู่พี่น้อง อู้ ครึ่งโลน่าสิได้ครับพี่น้องตัวนี้ เหยื่อเขียดผมเล่นงานอีกแล้วพี่น้อง นี่แหละครับ ปลาค่อหลายๆ ได้พี่น้องคลองนี่ แล้วแต่ที่เฮามันสิเอามันได้บ่เนาะพี่น้อง ไปครับ เดี๋ยวผมขออนุญาตเก็บก่อน เดี๋ยวจะมาสรุปยอดให้เบิ่งตอนท้ายเนาะครับ ไปครับผม เดี๋ยวไปลุ้นกันต่อเลยหลังสุดท้ายเนาะครับ ไปครับ มาครับผม หลังสุดท้ายแล้วพี่น้อง บ่กินเลยครับ เหยื่อหมด ไปครับ เดี๋ยวผมไปสรุปยอดให้เบิ่งว่าได้หลายปานใดเนาะพี่น้อง ไปครับผม ไปครับ มาครับผมพี่น้อง มาสรุปยอดครับ กะเช้านี้ได้สองโตเนาะพี่น้อง กับเบ็ด 20 หลัง แล้วก็เหยื่อเขียดเฮา กะผมเสียดายเขียดเนาะพี่น้อง ก็ใส่ไว้คืน เผื่อยามเว็นมันตี เดี๋ยวยามแลงก็ให้พี่ที่เพิ่นอยู่แถวนี้ให้เพิ่นมาเบิ่งเนาะพี่น้อง ก็นี่ครับผลงานเฮา สองโตนี่ก็โลกว่าพุ้นแหละครับนี่ มีไซส์สวยๆเลยพี่น้องเอ้ย เหยื่อเขียดเนาะพี่น้อง ได้การครับ ก็นี่แหละครับเนาะ หาพอได้อยู่ได้กิน ก็พลัดถิ่นทางไกลซื้อเขาก็มีแต่แนวแพงเนาะพี่น้อง ก็นี่แหละครับ ลูกอีสานบ้านเฮา ก็คลิปนี้ก็ไว้ส่ำนี้ก่อนเนาะครับพี่น้อง ก็ไผชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้ผมแหน่เด้อครับ ฝากเป็นกำลังใจกับช่องหากินแบบอีสานบ้านนอกนะครับพี่น้อง ก็คลิปนี้ก็ไว้ส่ำนี้ก่อนเนาะครับพี่น้อง ฝากเป็นกำลังใจลูกหลานแหน่เด้อ พลัดถิ่นมาเฮ็ดงานทางไกลก็ฝากเป็นกำลังใจลูกหลานแหน่เด้อ ก็คลิปนี้ก็ไว้ส่ำนี้ก่อนเนาะครับพี่น้อง อย่าลืมกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ให้ผมแหน่เด้อครับ ฝากเป็นกำลังใจกับช่องหากินอีสานบ้านนอกนะครับ ก็มีเวลาว่างครับผมก็สิมาถ่ายเบิ่งคือเก่าเนาะพี่น้อง เมื่อใดวันหยุด คลิปนี้ก็ไว้ส่ำนี้ก่อนเนาะครับพี่น้อง สวัสดีครับ สวัสดีครับผม